ต่อไปเป็นเก่งที่ 48 หลายบทว่ามระเนนะปิมยันเต อากามกาวินา ภวิสามะความว่า แม้ถ้าเมื่อเราทั้งสองยังมีชีวิตอยู่ เจ้าจะพึงตายไซ แม้ด้วยความตายของเจ้านั้น เราทั้งสองก็ไม่ต้องการ คือไม่ปรารถนา ชื่อว่าจัก ไม่ยอมเว้นให้เจ้าตาย ตามความพอใจของตน อธิบายว่า เราทั้งสองจักประสบความพลัดพรากจากเจ้าไม่ได้ หลายบทว่ากิงปนะมะยังตังความว่า เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็เหตุ อะไรเล่า จักเป็นเหตุให้เราทั้งสองอนุญาตให้เจ้าผู้ยังมีชีวิตอยู่ออกบวชเป็นบรรพชิต อีกอย่างหนึ่งในบทว่ากิงปนะมะยังตังนี้ พึงเห็นใจความอย่างนี้ว่า ก็เพราะเหตุไรเล่า เราทั้งหลายจึงจักยอมอนุญาตให้เจ้าผู้ยังมีชีวิตอยู่ บทว่าตเถวะความว่า สุทินกลันทบุตรนั้นนอนลง ในสถานที่ที่เขายืนอยู่ซึ่ง มารดาบิดาไม่อนุญาตให้เขาบวชนั้นนั่นเอง บทว่าอนันตระหิตายะความว่า บนพื้นที่ อันมิได้ลาดด้วยเครื่องปูลาดอะไรอะไร บทว่าปริจาริหิความว่า เจ้าจงให้พวกนักขับร้องนักเต้นรำและนักฟ้อนเป็นต้น บำรุงบำเรอเฉพาะตนแล้ว จงให้อินทรีย์ คือร่างกายทุกส่วนเที่ยวไป คือ ให้สัญจรไป ตามสบาย ร่วมกับสหายทั้งหลาย ในหมู่นักขับร้องเป็นต้นเหล่านั้น อธิบายว่าเจ้าจงนำนักขับร้องเป็นต้น เข้ามาทางนี้และทางนี้เถิด อีกอย่างหนึ่งบทว่าปริจาริหิความว่า เจ้าจงให้พวกนักขับร้อง นักเต้นรำและนักฟ้อนเป็นต้น บำรุงบำเรอเฉพาะตน แล้วจงแล่น ขออภัยนะครับ จงเล่น คือจงหยอกล้อกันได้แก่ จงรื่นรม ร่วมกับสหายทั้งหลายเถิด มีคำอธิบายไว้ว่าจงสนุกสนานเถิดดังนี้บ้าง สองบทว่ากาเมปริพุนชนะ ปริพุนชันโตความว่า เจ้าบริโภคโภคทรัพย์ทั้งหลาย ร่วมกับบุตรและภรรยาของตนเถิด สองบทว่าปุญญานิกะโรนโตความว่า เจ้าจงปรารภ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์แล้ว บำเพ็ญกุศลธรรมทั้งหลาย อันเป็นเครื่องชำระทางสุคติให้บริสุทธิ์ด้วยดี มีการเพิ่มให้ทานเป็นต้นเถิด สองบทว่าตุณหีอโหสิความว่า สุทินกลันทบุตร เพื่อตัดความเกี่ยวข้องด้วยการพูดจา จึงได้งดการสนทนาปราศัยเสีย คราวนั้นมารดาบิดาของสุทิน พูดล่อหลอกถึง3 ครั้ง เมื่อไม่ได้แม้เพียงคำตอบจึงสั่งให้เรียกพวกสหายของเขามา แล้วสั่งว่า สุทินผู้เป็นสหายของพวกเธอนั้น มีความประสงค์จะบวช พวกเธอจงช่วยห้ามเขาด้วย แม้สหายเหล่านั้นเข้าไปหาเขาแล้วก็พูด อ้อนวอนถึง3 ครั้ง แต่สุทินก็ได้นิ่งเงียบ แม้ต่อหน้าสหายเหล่านั้น เพราะเหตุนั้นท่านพระอุบาลีเถระจึงกล่าวไว้ว่าอัตโขสุทินนัสสะกลันทปุตตัสสะสหายกา ละ ตุนหีภูโต ตุนหีอโหสิ ครั้งนั้นพวกสหายของสุทินนั้นได้มีความรำพึงดังนี้ว่า หากว่าสุทินนี้เมื่อไม่ได้บวชจักตาย จักไม่มีคุณอะไร แต่มารดาบิดาจักได้เห็นเขาผู้บวชแล้วเป็นครั้งคราว ถึงพวกเราก็จักได้เห็น อันหนึ่งขึ้นชื่อว่าการบวชนั่นเป็นภาระที่หนัก ผู้บวชจะต้องถือบาตรเดินเที่ยวบิณฑบาตทุกวัน ทุกวัน พรหมจรรย์มีการนอนหนเดียว ฉันหนเดียวเป็นกิจที่ทำได้ยากอย่างยิ่ง และสุทินนี้เป็นผู้ละเอียดอ่อน เป็นชาติชนชาวเมือง เขาเมื่อไม่สามารถจะประพฤติพรหมจรรย์นั้นได้ ก็จะกลับมาที่เรือนนี้อีกทีเดียว เอาเถิด พวกเราจะขอให้มารดาบิดาของเขา อนุญาตให้บวช จบเก่งที่ 48